สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดน้องแก่ ดูโซนกล้วยครับ มาเบิง อี พี สองครับ หลากหลาย กล้วยกับหลายนะครับรถหลาย เอาให้พี่น้องชมบรรยากาศครับ ท่านนี่เป็นกล้วยงาม บัดดีอาผู้ขึ้นแม่อาเนี่ย
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียมันลูกไผก็จะโก้โก้แต่
เจ้าของเพิ่นว่าลูกเพชรลำโขงค่ะ
โอ
ไม่ได้เอาใบมานำ
้
ควายน้อยที่
สูงร้อยเศร้าบวกไปสองเศร้าบวกเนี่ย
ร้อยสิบสี่ค่ะ
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสามสิบสี่
แนวดีร้อยดิเหรอ
ควายน้อยเจ็ดเดือน ตัวเมีย
เปิดไปเจ้าเปิดเปิดตัวเมียเปิดไปเจ้าบาทอ่ะ
สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้าอืม
รวมส่งร้อยกิโล
พร้อมส่งร้อยกิโลครับ ซื้อว่าเป็นกับเชียงสวงนะ <laughs> ต่อรองไหนน้องอาร์เนาะ
น้องตูหลู
โอ้ปุยลุยดีอยู่
อืม
ครับคนกับง่ายเพื่อกันนั่นล่ะ
นี่ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาจากไสลูก
อำเภอนาคูกาฬสินธุ์ค่ะ
เอาฝากเบอร์ให้นะ
ศูนย์เก้าเก้า
ว่า
หนึ่งห้าเจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่งค่ะหนูนางฟาร์มต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้อีก อืม งามอยู่ครับงามอยู่ไปบางน้ำครับ
ต่อได้เมื่อมือว่าแต่มือต่อ
ราคาราคาประหยัด
ประหยัด
เออสุดยอดเลย
สองหมื่นห้านี่พร้อมส่งร้อยกิโล
ครับผม ไปได้อลูกเด้อ
คันเห็นจังได
พอเยแตะเจ้าได้เงินสิเมียบ้านแล้วบ่
บ่บ่ขายอยู่ผมก็ได้หกตัว
หกตัวหรือจักตัวบ้านนี่
ยังอยู่สามไปขายก็แล้วพอแล้ว
เอา ไปไปขายก่อนไป
พอจะแต่ควายถึกควายงามควายน้อย
เออเออเออเอาที่สบายใจเจ้าละ <coughs> อันลูกแฝดบ่ดิ อ่า อันอันนี้มันลูกแฝดป่ะนี่
บ่ครับอ้ายน้องมัน
เป็นลูกตัวเดียวกันนี่ป่ะ
แม่น
โอ้ไอ้น้อง โอ้เปิดได้เท่าไหร่อ่ะนี่
เปิดไปสองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยครับเพื่อบาทสองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นห้าร้อย ไอ้น้อง แม่ตัวหนึ่งขู่ตัวหนึ่งลูกมัน
ผมก็ว่า
อืมไอ้น้อง สองหมื่นห้าร้อยครับ สามตัวเนี่ย แยกแยกว่านี่
แยกอยู่ครับ
พูดหน่อยเอาตัวไหนพูดหน่อย
หมื่นหนึ่งครับ
สองตัวเนี่ย
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวหมื่นหนึ่ง อืม หมื่นหนึ่งกันหมื่นหนึ่งเหลืออยู่เมียกับลูกนี่เหลืออยู่หมื่นหนาร้อยเองตัวสั่น
เอาตัวเดียวก็แถมละตัวนั้น
โอ้แถม
แต่ว่าขายตัวบุญให้ก่อนครับแม่ลูกว่าไหนขาย
โอ้ แม่ลูกว่าท่านได้ขาย มาจากไหนครับเสีย
ขายครับ
มาจากไหนก่อน
มาจากอุบลครับ
เอาฝากเบอร์โทรเสีย
ศูนย์แปดแปด
ว่าไป
สามสี่เจ็ดสองเจ็ดแปดหนึ่ง
เอามันมันครับ อันนี้ไม่ปุ่มเลยตัวนี้ เอาตัวไหนพอลูกเนี่ย
จะได้สามหมื่นครับ
สามตัวเนี่ย โอ้จะได้สามหมื่นพอต่อเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เพิ่นให้ตัวละเก้าพันครับ
เดี๋ยวนี้ตัวตัวเมียทั้งสามเนี่ยบ่
ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวเถิก
อ๋อ ตัวเดียวสามหมื่นครับ ต่อรองได้ว่าสามหมื่นนี่
ต่อได้ครับ
คันคันแยกกันขายตัวละเท่าไหร่
อันแยกกับตัวละสิบเอ็ด
อืม มาจากไสพอลุง
อำเภอทวันครับ
เอาฝากเบอร์ให้เพื่อนห้าพันจะได้
ศูนย์เก้าสอง
ว่าไปครับ
ห้าเจ็ดหก ศูนย์สี่สี่หนึ่งครับ
อ่ามันมันครับ
ครับครับ
มุนล่ามุนล่าขายแล้วเวลานี่ ขายจังหวันนี่ เดียวนี่บ่ อืม มุนล่าครับ สวัสดีครับ เอาเท่าไหร่มาลูกนี่
หมื่นหก
ฮะ
หมื่นหก
หมื่นหกคูบ่
ราคาเปิดไว้ที่เรา
คูนบ่
ไหนบ้า
พี่น้องเวียดให้เจ้าบาทแล้ว
เสียให้หมื่นสอง
หมื่นสอง
ก็ใส่หมื่นสาม
คนไทยหมื่นสามเวียดให้หมื่นสองเอา
สาม
ขาย
หมื่นห้า
เออเออเอาค่อย
ของพอพอจะได้หมื่นห้า
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละพ่อเอ้ย
มันพอถือว่าก็หมื่นสองเนาะ
อ่า
ถือว่า ไม่น้อยขายไก่ดอกหมื่นสอง
แข้งขาก็ดีหน้าตาก็รอดิล่ะ
ไม่น้อยผมผมไม่ได้ขายดอก
ครับผม ต่อต่อรองได้อีก เอาเอาเอาอีหลีเท่าไหร่ก่อน
อีห้าพัน
เอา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 อีหลี หมื่นห้าเอาฝากเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ว่าไป
สี่ศูนย์เจ็ด แปดแปดสี่
พ่อ
อาเวทอุบล
ป๋าเวียดอุบลมันมันครับ
ยุทธทักมาหันโอกาสส่งเขา
ครับผมขันไกลไปส่งว่าได้ละ
หกพันห้า หมื่น
โอ้หน้าตารอดิล่ะ
รอลูกรอซ้ำ
สูงร้อยสามไปพอลุง
แม่นร้อยสามกว่าอยู่ดอก
ผู้
ขายได้บ่ไหนกูหาพันกูขายได้บ่
ขายไปยัง
กูขาด
เอาเงินเมียขึ้นเอาเงินกับ
เดียวหกพันสอง ห้องหกพันห้า
เอาหกพันสอง
จอย
จอยดอกซ้ำนี่
จอย
หาบ่มีดอก เดี๋ยวหกพันสอง น้ำปาก
จอยขาย
มาจากไสพอลุง
ฮะ
มาจากไส
มาจากศิลาลาด
ที่ล่าลาดอืมยังตัวเดียวนี่บ่
ยังตัวเดียวตัวเดียว
เอาไผมักรออยู่ดิล่ะฝากเบอร์
รอรองามพร้อม
หมื่นหกพันสองหนึ่ง
เออ
ฝากเบอร์
ฮะ
ฝากเบอร์
ฝากเบอร์บ่
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ว่าไป
แปดสามหนึ่งหนึ่งเก้าหกหกหมอลำลาตีวะ
ครับคุณหมันครับ
ไปของนางมันเลือด
ว่าว่าว่า ตอนนี้เรียกว่านะโอ้ขาประจำขา
โอ้ยพากันออกกำลังกายนะผู้เฒ่า
ไปกันละเอ้ยหาอยู่หากินไป
เออก็ธรรมดาแต่กำลังพ่อมาแล้ว เปิดเท่าไหร่ครับแม่
เปิดได้สิบสามค่ะ
หมื่นสาม ปล่อยแม่
หมื่นสามร้อย
หมื่นสามหาร้อยปล่อยแม่ อายุเยอะปีแล้วพอ
ฮะ
อายุเยอะปีแล้วนี่
เจ็ดสิบแปดแล้ว
โอ้โหสาธุ มาออกกำลังกายอยู่ หมื่นสามพันห้าร้อย ต่อรองได้อีก อืม เอาไปมักราคากันเองครับเพราะไปเลี้ยงก็งามอยู่ฝากเบอร์อันนี้
ศูนย์แปดเก้า สามเจ็ดห้าแปดสองศูนย์ศูนย์
จาก
ดวนค่ะ
มันมันครับ ลูกสาวแม่ลูกติลานี่ แม่ลูกลูกผัวลูกแม่ ฮะ ลูกผู้ลูกผู้ไผเบิ่งลูกกันห้วยลูกมันรอเด้อนี่ อุ้ยคุยอยู่นี่ ลูกไผลูกนี่ ลูกบ้านๆเนี่ยเนาะ แม่ผสมอีกไปครับ
บ่จ้ะบ่ก็สิบ่ได้สม
อืมเปิดไปเจ้าบาท
ได้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าสูงร้อยสามสิบบวกแล้วแม่มันยาวดีอยู่ดิ ลูกก็รออยู่ ต่อรองได้นะครับ มาจากไสกัน อ้าวฝากเบอร์โทรให้เนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ว่าไปลูก
ศูนย์เก้าสองสี่สามห้าสองจ้ะ
ห้อยยังลูก
หอยนี่จ้ะ
อืมเรียนอยู่มอไหน
อยู่มหกจ้ะ
อ้าวมันหมานมันหมานเด้อเนี่ยซอยพอซอยแม่ตะมาหากินสุดยอดแล้วละ
ที่ไปหาตีเข่ามึง
ผู้ผู้แม่อานี่
แม่จ้ะ
ขายแล้วคือซื้อ
ซื้อซื้อไปเลี้ยงจ้ะ
ซื้อจักบาทนี่
สิบสามจ้ะ
สิบสามผู้ให้ รออยู่ตัว โอ้สิบสามพอซื้อเลยครับกล้วยแม่งามอยู่ตรวจส่งองค์เอวแข้งขาก็ใหญ่ดีอยู่
กะว่าขาเขาใหญ่แต่มันยาว
ครับยาวอยู่ ครับดีแล้วล่ะ หน้าตาก็ ผ่านอยู่ โครงสร้างก็ได้ ใหญ่ขึ้นมากก็ใหญ่อยู่หรอกอ่ะ
ไปหารถ เอายังเอายัง
เรียนแบบขาดทุนเลย
แบบขาดทุนได้นี่
ผมอยากมันบ่ขึ้นไง
โอ้ยมันบ่ขึ้นไปใส่ เออมันพ่นกล้วยหน่อยอยู่เนาะ กล้วยหน่อยอยู่นี่
เลี้ยงขาย
โอ้ย พอลุง เห็นว่าซื้อ
เขาขายกล้วยเรามันก็น่า
เสียวจังหวัดละเนี่ย
อาจจะไม่หก
หมื่นหก มันขาดทุนบ่ล่ะ โอ้ยยากดิพอลุงเดี๋ยวนี้ เสียวหมื่นหก ต่อรองได้อีกวะนี่ เอาไปมาทำพอลุงแม่สาว เอาปากเว้ยเพิ่น เอาหำบ่ เอาเอาหำ เบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ว่า
สองสองสามเก้าสองห้าสอง
เมื่อนี้บ่งัวมาบ่
บ่ว่าได้หัวมาก
เอาขายกล้วยกับพอลุงนี่ล่ะ โอ้อ่าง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 แม่ลูกวะครับนี่
แม่ลูก
แม่ลูกลูกผู้กับลูกแม่
ลูกแม่
เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ
มาสามหมื่นเหรอ
สามหมื่นสามหมื่น
ว่าเดี๋ยวก็พันโลนะ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับร้อยแม่สูงร้อยเท่าไหร่ สามสิบบวกขึ้นแล้วละ เปิดไว้สามหมื่น ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
เอา ลูกกับลูกแม่นะครับเอาฝากเบอร์ให้เพื่อนนะครับ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ห้าสองสี่เจ็ดครับ
ห้าสองสี่เจ็ดจากไสอ่ะ
จากยโส
เอามันมันครับ
จ้อยใครรู้
อันนี้มันยังลูกเผือกที่บ้านนี่
เหรอครับ
แม่คือผู้
ตัวผู้ครับ
เอาเท่าไหร่นี่
มาเจ้าก็พันละห้อง
สองหมื่นเก้า
ว่า สามสองแม่ลูกสามสองมาตัวเดียวนะว่าตัวรอดสนอก
ตัวรอดเดียวเก้าพัน
ครับอยาก
เก้าพันซื้อๆเนี่ย
เขาจะเธอไม่มา ดีๆเหรอ
ว่าเลยเหรอ
ขายรถขายได้กันเลยอ่ะ
เอาหาพันไป โอ้ยสามพันขายไม่ได้หรอก
บ่ได้ก็บ่ขายได้พอลุงเด้อขาดทุนเรียกอายคนนี่เมียบ้าน
เมียลาห้องเนาะ
เอาต่อสู้ก็ไปน้องเวียดเบิ่งเขาอ่ะ
เมียลาเหรอครับ
ต่อรอง ต่อรองเลยนะพอลุงเนาะเอาฝากเบอร์
โอ้ยเบอร์ครับโอ้ยเบอร์
ฝากเบอร์ มาจากไส
จากยโสครับยโส
เออเบอร์เดียวกันนั่นเออเออเบอร์เดียวกันนะครับมาเดียวกันมาจากยโสกัน
เบอร์เดียวกันคนนี้เบอร์เดียวกันเดียวกันมาน้ำกันครับ มาน้ำกันมาน้ำกัน
สวัสดีครับ แม่ลูกบ่ครับนี่
ครับแม่ลูก
ปุยลุยลูกผัวลูกแม่
ลูกภูครับลูกภู
แม่ผสมอีกไป
ยังครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่ร้อยสี่สิบ
อืมเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันบาท สามหมื่นเจ็ดครับโอ้ลูกแรก
แรกลูกแรกลูกเดียว
โอ้โค้งสร้างไงอยู่นาอยู่
สั่ง
ครับ
ดูแข้งขาตีนใหญ่
ครับ อืม ลูกมันลูกไผครับ บ่หูจักแต่ว่ารออยู่ สามหมื่นเจ็ด ต่อรองได้อีก รับส่งกันน้ำบ่
ครับ
เอาฝากเบอร์นะครับลุง
กันใกล้ๆศูนย์แปดเจ็ด
ป้าไป
สองหนึ่งเจ็ดสี่สี่ห้าสาม
จากไสครับลุง
จากพอสวัสดิ์กันทรวิชัยมหาสารคาม
มันมา
ครับ
พอลุง แม่ลูกวะ
เอาไปแล้วเอาตายแล้ว
ลูกผู้เขาลูกแม่ จะได้จะบาท
สิบเก้า
มันได้ลูกจักโตแล้ว
สามตัว
ลูกผู้เขาลูกแม่ก็ ลูกเสียวจะบาท
ลูกเนาะพัน
หกพัน
ต้องบอกแค่ละ
ฮะ
ต้องแม่สิบเก้า
สิบเก้าคณะแยกแยกว่าแม่เจ้าเท่าไร แม่เจ้าเท่าไรขันแยก เพื่อให้ขายลูกสักวัน
ไอ้ลูกแล้วก่อน
มันจะสิไลมันจะสิไลถึก ลูกเอาเท่าไรก็พอลุง หกพันลูกมัน ต่อรองได้อีกว่าพอลุง
ครับต่อได้อยู่
มาจากไส
แต่คนท่อง
เออมีเบอร์โทรบ่
พอโทษลูกก็ไปอยู่
เอาเอามันหมานะพอลุงเด้อ อันนี้หกพันครับลูกมันนี่ แม่มันไปขายลูกสักวันตั้งเงินหมื่นเก้าครับแม่ลูกคมนี่ต่อรองอะไรอีก อ่ะคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำหนึ่งครับสบายดี